อ่า ACDelco นะอ่ะอย่าง ACDelco เนี่ยเจ๊ขาย ACDelco ให้เขา แล้วเจ๊ก็บอกเจ๊รับประกันหกเดือน แล้วเขาก็บอกว่า ACDelco เนี่ย ต้องเก็บไว้ในใจด้วย คือเจ๊เขาให้เจ๊รับประกันลูกค้าสี่เดือน แล้วถ้าสมมุติว่าลูกค้าจริง ๆ แล้วมันรับประกันหกเดือน เขาบอกว่ามันรับประกันหกเดือน แต่ว่าเราอ่ะไปรับประกันลูกค้าสี่เดือน ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้สี่เดือนเราจะได้ไม่เจ็บตัว เราก็จะแบบว่าเออโอเคอะไรเงี้ย ด้วยความที่เจ๊เอาหัวเทียนมาหน่อย ด้วยความหัวเทียน เอ ซี ด้วยคอยคอย ด้วยความที่เจ๊ขายมา ACDelco เนี่ย ด้วยความที่เจ๊ขายมามันมันแบบสามปีแล้วอ่ะ พี่ๆสามปีแล้วแล้วเจ๊ขายอ่ะแล้วเจ๊ไม่เคยมี feedback อะไรเลยอ่ะ แล้วทำไมอ่ะแค่หกเดือนเจ๊จะไม่กล้ารับประกันลูกค้า เจ๊จะบอกเลยว่าแบบ ACDelco เนี่ยเจ๊ไม่ต้องรับประกันก็ได้ ตอนนี้ถ้า ACDelco เจ๊ไม่ต้องรับประกันลูกค้าก็กล้าใช้นะ ลูกค้าก็กล้าใช้เพราะว่า ACDelco เนี่ยทุกคนใช้ไปเยอะมากแล้ว ใช้ไปเยอะมากแล้วนะคะ เพราะว่าแบบ อย่างเขาก็อย่างเวลาที่เจ๊บอกเจ๊รับประกันหกเดือนเนี่ยเขาก็จะบอกเขาก็จะบอกให้เจ๊เบา เบาได้เบาเจ๊เบาได้เบาอะไรอย่างเงี้ยรับประกันอะไรขนาดนั้นแบบว่าแล้วคนอื่นล่ะ คนอื่นเขาไม่ได้รับประกันขนาดเจ๊นะอะไรเงี้ยเอาก็คนอื่นเรื่องของคนอื่นอะไรเงี้ยเรื่องของคนอื่นไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เรื่องปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเจ้นะคะ เพราะว่าแบบทำไมเจ้ถึงกล้ารับประกันหกเดือนเพราะเจ้รู้ไงว่าน้องไม่มีปัญหายังไงพี่ๆก็ไม่มาเคลมเจ้ยังไงพี่ๆก็ไม่มาเคลมเจ้เพราะว่าน้องไม่ได้มีปัญหาไงน้องใช้ได้เป็นปีอยู่แล้ว เพราะว่าขายมาตั้งสามปีแล้ว ACDelco ขายมาตั้งสามปีแล้วกลัวทำไมอะมีปัญหาไม่เคยกลัวค่ะ ไม่เคย